ตัวน้ำมันเริ่มร้อนแล้วก็จะใส่ ตัวพริกกับกระเทียมนะครับวันนี้ผมใช้เป็นตัวพริกแห้งนะทุกคน แบบขอจัดหนักๆหน่อยนะครับแต่พริกนี้มันไม่ได้เผ็ดมากนะทุกคนผมตำหยาบๆนะครับเป็นตัวพริกใหญ่นะครับ แล้วก็คั่ว ให้ตัวพริกกระเทียมเราเนี่ยส่งกลิ่นหอมเลยนะครับ เรื่องความเผ็ดนี่เราปรุงตามที่เราชอบนะครับเพื่อนๆจะใช้เป็นตัวพริกแห้งด้วยก็ได้ เอ้ยใช้เป็นตัวพริกสดด้วยก็ได้นะครับ แต่วันนี้ผมใช้แค่ตัวพริกแห้งอย่างเดียวนะครับ ต่อไปผมจะใส่ตัว เนื้อบดของเรานะครับ ประมาณห้าร้อยกรัมทุกคนครึ่งโลครับ ผมก็จะลวนผัด ให้ตัวเนื้อเนี่ย สุกประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกคนเราจะมาปรุงรสชาติครับ กลิ่นพริกแห้งเวลาเรามาผัดกะเพรานี่อยากบอกทุกคนว่า กลิ่นหอมรุนแรงมากครับ ไม่ต้องใช้ไฟแรงมากนะทุกคน ใช้ไฟปานกลางพอค่อยๆคั่วไปเรื่อยเดี๋ยวตัวพริกกับกระเทียมเราจะไหม้ซะก่อนครับ ถ้ามันมันแห้งเกินไปเราสามารถเติมน้ำได้นะทุกคน แต่วันนี้ผมจะ ขลุกขลิกนิดนึงนะครับ ไม่ได้ถือว่าแห้งมากหรือว่า ไม่ได้มีน้ำมากทุกคนแต่ผัดกะเพรานะบางคนก็ชอบแห้งๆเนาะ แต่ส่วนตัวผมจะชอบแบบมีน้ำขลุกขลิกเอาไว้ขยำข้าวนะทุกคน เดี๋ยวผมจะ เติมตัวน้ำไปนิดนึงครับ กันตัวกระทะมันจะไหม้ทุกคน ตอนนี้ตัวเนื้อของเรา สุกเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ กลิ่นหอมตลบอบอวนทุกคน เดี๋ยวผมจะมาปรุงรสชาตินะครับ จะใส่ตัว ซอสตาเขียวไปนิดนึงนะครับ แล้วก็ตัวน้ำมันหอย อย่างละครึ่งช้อนโต๊ะทุกคน จะเพิ่มสีสันด้วย ตัวซีอิ๊วหวานดำของเรานะครับ แล้วก็ใส่ตัวน้ำปลาไปทุกคน นะครับเมนูเราปรุงอย่างนิดอย่างหน่อยพอครับ แล้วก็จะตัด ความหวานด้วยตัวน้ำตาลนะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่ทานเนี่ยไม่ต้องใส่ก็ได้นะแต่ผมจะใส่เพื่อจะกระชับรสชาตินะครับ ตัวน้ำ เหมือนจะเยอะนะทุกคนแต่เราจะผัดคลุกเคล้า ให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันนะครับเดี๋ยวตัวน้ำมันจะยุบลงไปเองนะครับ อืม ทำไปคือน้ำลายไปครับ ตอนนี้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะครับแล้วก็ ตัวเนื้อก็สุกแล้วทุกคน เดี๋ยวเราจะมาลองชิมรสชาตินิดนึงนะครับ มีความเผ็ดนะครับแต่เผ็ดนวลๆนวลไม่ได้เผ็ดโดดนะครับเพราะมันเป็น พริกแห้งใหญ่นะครับ ต่อไปเราก็จะใส่ ตัวใบกะเพรานะครับ ครับเมนูเราปรุงง่ายไหมทุกคน เครื่องปรุงไม่เยอะนะครับอย่างนิดอย่างละหน่อยนะครับ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆลองทำทีแรกนะครับ ก็อย่าไปพึ่ง ไปเติม รสชาติเค็มรสชาติหวานเยอะนะครับ เดี๋ยวมันเค็มไปแล้วหวานไปแล้วมันจะแก้ไม่ได้ทุกคน นี่ผมก็ ผัดต่อให้ตัวใบกะเพราของเราสุกนะครับ เป็นกะเพราที่เราเก็บเองในข้างบ้านทุกคน ใบมันอาจจะไม่ได้สวยมากนะครับ แต่กลิ่นหอมดีมากมันเป็นกะเพราก้านแดงทุกคน นี่ครับ ปิดไฟเลยนะครับ ผมก็จะปิดท้ายด้วย ตัวพริกไทย ของเรานะครับพริกไทยป่นทุกคน เพิ่มความเผ็ดร้อนและความหอมนะครับ ผัดต่ออีกแป๊บนึงครับ ครับ เพื่อนๆสังเกตดูครับตัวน้ำมันเริ่มจะหายไปละ เราอยากทานแบบกะเพราที่มันขลุกขลิกนะครับแต่ว่า ก็ยังเหลือตัวน้ำอยู่นิดหน่อยนะเอาไว้ขยำข้าวทุกคน ใหญ่เพื่อไม่ได้ กินนะครับ เสร็จเรียบร้อยทุกคน กะเพราเนื้อนะครับกะเพราพริกแห้งนะครับ ควันยังกุยเลยครับ ผัดไปแสบแขนไปเมนูนี้ทุกคน เดี๋ยวลองกินสักนิดนึงครับ รสชาติเข้มข้นครับ ตัวเนื้อเนี่ยกำลังนุ่มกำลังดีนะครับ พริกแห้งเนี่ย เวลามาผัดกะเพราทุกคน หอมมากครับ ก็เป็นหนึ่งเมนูนะครับ ที่กินกี่ครั้งผมก็ไม่เบื่อทุกคน เวลาไปร้านอาหารเนี่ยนึกอะไรไม่ออก สั่งกะเพราราดข้าวทุกคนเป็นกะเพราหมูกะเพราเนื้อกะเพราตับทานได้หมดครับ เครื่องปรุงวันนี้ใส่ไม่ได้เยอะนะครับแต่อย่างนิดละหน่อยทุกคน ส่วนเรื่องความเผ็ดเนี่ยเราปรุงตามที่เราชอบเลย เดี๋ยวนี้ผมต้องขอตัวไปทานข้าวแล้วนะครับเพื่อนๆชอบอย่าลืมกดไลค์กดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเราเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ